สวัสดีครับก็ พบกับคลิปดีๆครับโรงเรียนนักคิดโรงเรียนบ้านละลมโพ กับกิจกรรม นักอ่าน สืบสานการคิดครับในคลิปนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับกระบวนการสร้าง การคิดนะครับกระบวนการคิดโดยผ่านกิจกรรมบางทุกงานอ่านทุกคนนะครับ กิจกรรมนี้เรา ทำขึ้นเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ มีพื้นฐานในการอ่านก่อนนะครับโดยใช้กิจกรรมใน บางทุกงานอ่านทุกคนโดยใช้เวลาในช่วงพักกลางวันนะครับ กิจกรรมที่เรา ทำขึ้นมีขั้นตอนโดยหนึ่งก็คือมีการ อ่านนำนักเรียนนะครับแต่ชั้นตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 นะครับ มาแบ่งเป็นกลุ่มนะครับมาแบ่งเป็นกลุ่ม แล้วก็ ให้พี่ดูแลน้องนะครับก็คือใช้กิจกรรมกลุ่มแล้วก็กิจกรรม คนเก่ง นะครับช่วยคนอ่อนโดยมีคุณครู ได้คอยกำกับติดตามคอยช่วยเหลือนะครับเป็นที่ปรึกษาให้ แต่ละกลุ่มก็จะทำกิจกรรมก็คือนะครับการ มีหนังสือนิทานนะครับซึ่งหนังสือนิทานก็ได้รับการคัดเลือกเป็นหนังสือที่ ส่งเสริมคุณธรรมนะครับมาให้แต่ละกลุ่มสามารถที่จะเลือกเอาตามใจชอบนะครับเป็นการตกลงกันมาแล้วว่าจะเอาเล่มไหนนั่นคือการสร้างเสริมสร้าง องค์การประชาธิปไตยเมื่อได้มาแล้วนะครับก็จะให้พี่ๆนะครับ อ่านให้น้องๆฟังนะครับ อ่านให้น้องๆฟังอย่างนั้น นะครับน้องๆก็จะ ทดลองอ่านนะครับ ทดลองอ่านเสร็จ นะครับก็ จะมีการตั้งคำถามนะครับการตั้งคำถามก็จะฝึกให้คนที่ฟังเนี่ยนะครับรู้จักการจับใจความสำคัญจับประเด็นสำคัญของเรื่องนะครับ ตั้งคำถามโดยพี่จะถามแล้วให้น้องตอบช่วยกันตอบนะครับ ทั้งช่วงที่มีการตอบหรือช่วงที่มีการอ่านนะครับ ก็ จะ มีการจดบันทึก ใจความสำคัญ นะครับหรือสรุปเรื่องนะที่ได้อ่านจากเล่มนั้น นะครับให้เลขากลุ่มจดนะครับ การสรุปใจความสำคัญนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าเป็นการ doing หรือการทำนะครับส่วนการคิดเมื่อกี้ลืมย้ำไปก็คือ จะอยู่ในช่วงที่นักเรียนได้อ่านแล้วก็ได้ ตอบคำถาม นะครับใช้ความคิดก็คือวิจารณญาณนะครับในการฟังและ วิจารณญาณในการเลือกคำตอบนะครับก็จะสร้างกระบวนการคิดตรงนั้นได้ พอมาถึงในช่วงของการ จดบันทึกหรือใจความสำคัญคือการลงมือทำแล้วนะครับคือ นะครับการ doing นะครับเด็กก็จะได้ช่วยกันสรุป ใจความสำคัญลงใบงานที่คุณครูแจกให้นะครับ สุดท้ายนะครับหรือ พฤติกรรม นะสุดท้ายที่เด็กจะได้ทำงานชิ้นที่เรียกว่ากระบวนการ สร้างการคิดเนี่ยคือการนำเสนอนะครับการนำเสนองานผ่าน จากใบงานนะครับนำเสนอที่ หน้าชั้นเรียนนะครับ โดยเอาใบงานที่แต่ละกลุ่มได้ จะทำขึ้นนะครับมา เล่า นะครับมาเล่ามานำเสนอมาอ่าน นะครับขั้นตอนแรกเด็กๆก็ยังไม่เก่งก็จะลักษณะเหมือนอ่านตามตัวหนังสือที่จดมา แต่ถ้าเด็กที่ มีความคล่องตัวแล้วนะครับเขาก็จะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับลักษณะนี้นะครับก็จะ
การนำเสนอ ใน
ชี้บ่งถึงคุณภาพของเด็กในด้าน การคิด ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนที่จะมาเล่ามาพูดเนี่ยก็คือต้องกลั่นมาจากกระบวนการคิดทางด้านสมองก่อนนะครับคิดออกมาว่าเราจะพูดอย่างไรแล้วเราจะ การคิดและ ได้ดีและพูดได้ดีนั้นเราที่จะต้องมองที่ประเด็นว่าหนึ่ง พูดได้ตามหัวข้อไหมนะครับน้ำเสียงน่าฟังไหม นะครับมีท่าทางประกอบต้องการมีมารยาทในการพูดนะครับ ยืนหน้าชั้นเรียนแล้วทักทายผู้ฟังทักทายคุณครู ยกมือสวัสดีไหมจบแล้วเราก็ยกมือสวัสดีคุณครูไหมอันนี้ก็อย่าลืมทิ้งตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเสริมสร้างคุณธรรมไปในตัวเสริมสร้างมารยาท นะครับดู การคิดดูการพูดอีกเรื่องหนึ่งคือ ความรู้สึก หรือความ มั่นใจในการ ลงมือทำนะครับมีความมั่นใจไหมนะครับ ถ้าเราสามารถทำให้เด็กนั้นมั่นใจ กล้าแสดงออกนะครับมีความเป็นผู้นำเนี่ยถือว่า สำเร็จนะครับในการที่จะฝึกให้เป็นเด็กยุคใหม่นะครับที่ จะไม่ต้องกลัวในสิ่งทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องของวิชาการนะครับเรื่องของการเรียนเนี่ยนะครับการที่สามารถจับไมค์พูดต่อ สาธารณชนได้นะครับแล้วพูดไม่ติดขัดไม่ตะกุกตะกักนะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่โรงเรียนละลมโพกำลังจะ ได้ดำเนินการนะครับเราจะพัฒนา คุณสมบัติข้อนี้นะครับภายใต้ แนวคิดโรงเรียนนักคิดนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ กระบวนการสร้างนักคิดเนี่ยคือหนึ่งนะครับคนถ้า จุดสุดยอดจริงๆคือหนึ่งต้องมีเอกลักษณ์นะครับ ชิ้นงานหรือผลงานต้องมีเอกลักษณ์มีความแตกต่าง และที่สำคัญมีความสร้างสรรค์นะครับเป็นนวัตกรรม นะครับ มีประโยชน์ในเชิงบวกนะครับก็คือนวัตกรรม ถ้าสิ่ง ความองค์ความรู้ที่ได้ตรงไหนที่สามารถสร้างเองได้แล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์นะครับก็ถือว่า สร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์เชิงบวกนะครับ ในกิจกรรมนี้การอ่านคือพื้นฐานนะครับที่นำไปสู่กระบวนการคิดมันจะเชื่อมโยงกันได้ นะครับถ้าเราสามารถจัดกิจกรรมแม้แต่ในห้องเรียนนะครับหรือกิจกรรมเสริมหลักสูตรหรือนอกหลักสูตรตรงนี้นะครับเชื่อมโยงให้ถึง การเป็น Active Learning นะครับก็คือให้เด็กเนี่ยสามารถ มีส่วนร่วม มากๆนะครับให้เขาเป็นพระเอก นะครับมีส่วนร่วมเขาได้แสดงออกนะกิจกรรมทั้งกระบวนทั้งด้านการคิดด้านการลงมือทำแล้วก็ด้านการนำเสนอนะครับ ก็เห็นว่า ทางโรงเรียนโรงโพของเรานะครับได้มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนี้ นะครับคอยติดตามชมนะคลิปไปเรื่อยๆนะครับเราจะมี
ต้น ฟอฟัน
กระบวนการสร้าง
หนูนิดถามแม่ว่า
นักคิดโดยผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับ
แม่คะพยัญชนะ ต้น
มาให้ได้รับชมตลอดเวลา
คืออะไรคะ
นะ
แม่ตอบว่าพยัญชนะต้นคือพยัญชนะต้นตัวแรกของคำจะ
เรื่อยๆนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ตอบว่าฟัน จึงเขียนคำว่าฟัน พอเห็นน้องถือไฟฉาย เมื่อเห็นแม่รับโทรศัพท์หนูนิดเขียนคำว่าฟัง เมื่อหนูนิดทำการบ้านพยัญชนะต้นฝอฝาก็เขียนคำว่าฝึกได้ เมื่อเพื่อนไม่เข้าใจการบ้านหนูนิดช่วยให้เพื่อนทำการบ้านโดยถามว่าในวันนี้มีพายุพัดแรงเราจะพบ เราเขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยฝอฝาและฟอฟันอะไรอีก ตอบว่า ฝา ไทย ป้าปู หนูนิดและเพื่อนรู้สึกว่าการบ้านภาษาไทยง่ายและสนุกดี คืนนั้นเด็กทุกคนนอนหลับฝันดี สรุปความสำคัญ หนูนิดอ่านการบ้านถูกและเข้าใจพยัญชนะต้น สถานที่เกิดเหตุบ้าน โรงเรียน ตัวละคร หนูนิด แม่ น้อง เพื่อนๆ คุณครู เหตุการณ์สำคัญ หนูนิดถามแม่ว่าพยัญชนะต้นคืออะไร ข้อคิดจากข้อคิด
โดนัทเป็นลูกของโชกุนแต่มีนิสัยแตกต่างจากพ่อ
เรื่องนี้ ข้อคิดอยู่ที่ไหนข้อคิด
โชกุนเป็นไดโนเสาร์ดุร้ายน่ากลัว ส่วนโดนัทเป็นไดโนเสาร์ใจดีและขยันมาก โชกุนชอบต่อสู้ เที่ยวจับสัตว์ต่างๆมาขังไว้เป็นอาหาร วันหนึ่ง โดนัทช่วยปล่อยลูกมังกรไฟ ลูกมังกรไฟจึงขอบคุณโดนัทและชมว่าท่านใจดีที่สุด เมื่อโชกุนรู้ก็ถามโดนัทด้วยความโกรธว่าทำไมเจ้าจึงปล่อยลูกมังกรไฟไป โดนัทตอบว่าเขาคงคิดถึงพ่อแม่ หรือกลัวพวกเขาจะทำร้ายเรา วันหนึ่งโชกุนก็ถูกมังกรไฟทำร้าย แต่ แต่โดนัทช่วยห้ามไว้ โชกุนเลยรอดจากมังกรไฟ ตัวนั้น สรุปใจความสำคัญ โชกุนสำนึกผิดที่จับมังกรไฟมาขังไว้ สถานที่เกิดแห่งหนึ่ง ตัวละครบุคคลที่เกี่ยว